ไม่มีสายไหนดีกว่าสายไหน จะดูสายกายมันก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ จะดูสายจิต มันก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ถ้าเราเข้าใจหลักของการปฏิบัติ เราจะไม่ทะเลาะกัน ไม่มีหรอกสายไหนดีกว่าสายไหน มันมีแต่ว่ากรรมฐานอะไรเหมาะกับใคร ฉะนั้นเราไม่ทะเลาะกันหรอก ที่ทะเลาะกันว่าหลักอันนี้ถึงจะถูก อย่างโน้นผิด อันนั้นไม่เข้าใจ แต่ถ้าผิดจากหลักของสมถกรรมฐาน หลักของจิตตสิกขา ผิดจากหลักของวิปัสสนากรรมฐาน ของปัญญาสิกขา อันนั้นผิดจริง อย่างคิดว่าจะให้เกิดปัญญาต้องนั่งคิดลูกเดียวเลย คิดคิดจิตไม่ได้มีสมาธิเลย นั่งคิดอย่างเดียวฟุ้งซ่าน ถ้าเจริญปัญญาโดยไม่มีสมาธิ อย่าไปเรียกว่าเจริญปัญญา ให้เรียกว่าจิตฟุ้งซ่าน เพราะจริงๆคือฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้น จิตต้องตั้งมั่น เห็นกายทำงาน เห็นจิตทำงาน พวกที่เห็นจิตเป็นหลัก ร่างกายเคลื่อนไหว รู้สึกไหม รู้สึก ไม่ใช่ไม่รู้สึก พวกที่ดูกายเป็นหลัก จิตเคลื่อนไหว จะรู้สึกไหม รู้สึก รู้สึกทั้งกายทั้งใจนั่นล่ะ ในพระไตรปิฎกสอนถึงพระอานนท์ พระอานนท์คืนก่อนวันสังคายนา พระที่ร่วมสังคายนานี่ คุณสมบัติคือเป็นพระอรหันต์ พระอานนท์ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ส่วนใหญ่ก็ชอบบอกว่าท่านเป็นพระโสดาบัน จริงๆอาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ แต่ไม่มีตำราพูดถึง เพียงแต่ว่าท่านไม่ใช่พระอรหันต์ ตำราบอกว่าพระไตรปิฎกบอก พระอานนท์ยังราตรีสุดท้าย ให้ล่วงไปด้วยกายคตาสติเป็นส่วนมาก มีสติไปในกายเป็นส่วนมาก แล้วส่วนน้อยทำอะไร บางทีจิตก็รวม สงบพัก บางทีก็เห็นจิตมันทำงาน ก็ทำได้หลายอย่าง แต่ตัวที่เป็นหลักนี่ ท่านดูกายเป็นหลัก เพราะฉะนั้นดูกายเป็นหลัก ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ไม่ใช่ไม่ได้ แล้วจริงๆ ดูกายก็เห็นจิต ดูจิตก็เห็นกาย ถ้าเราดูจิตเป็นหลัก จิตเป็นหลักก็ไม่ใช่แปลว่าเห็นแต่จิต ถ้าดูจิตอย่างเดียว ก็ต้องบอกดูจิตอย่างเดียว ทำไมบอกดูจิตเป็นหลัก ตัวนี้เป็นตัวหลัก มันก็มีตัวรอง แล้วแต่จริตนิสัย ดูไปเถอะ ดูกายแล้วก็เห็นจิต ดูจิตมันก็เห็นกาย สุดท้ายแล้ว จิตก็วางโลก คือวางทั้งกายวางทั้งจิตนั่นแหละ จิตพ้นโลก ไม่ทุกข์อีกต่อไปแล้ว หลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมชโช วัดสวนสันติธรรม 4 กรกฎาคม 2564